ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้เราจะพามาดูนักเรียนไปโรงเรียนกันนะคะ จะมีกี่เชือกนะคะ วันนี้โอ้มีฟ้าใสนะคะ เอื้องหลวง แล้วก็คุณยายบัวทองนะคะ น้องสร้อยเพชร แล้วก็น้องวันวิสานะคะ ปิดท้ายรายการด้วยคุณยายทองคูณของเรานะคะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ ลมเย็นๆนะคะ นี่ยามเช้าสดชื่นนะคะ นักเรียนออนไลน์ของเรานะคะ มีทั้งหมด กี่เชือกนะคะ วันนี้จะมีนักเรียนขาดเรียนหรือเปล่านะคะ ก็ตามไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้องฟอมซับ แล้วก็น้อง ฟอมซับ ฟอมซับนะคะ โอ้โหวิ่ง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 พาพระควานวิ่งเลยนะคะ น้องฟอมซับของเรา นี่นะคะ น้องฟอมซับนะคะ กับคุณยายนวลจันทร์ กำลังจะไปโรงเรียนกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้น้องช้างของเราก็เดินจะไปถึงโรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะฟ้าใส พอแล้วทำงานแล้วสวัสดีค่ะเอื้องหลวง ค่ะไปโรงเรียนค่ะนี่เอื้องหลวงนะคะ อันนี้ก็สร้อยเพชรของเราค่ะ วันนี้ภาพบรรยากาศก็ลมเย็นๆนะคะแดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ นี่คุณยายบัวทองค่ะบ๊ายบายค่ะ วันวิสา จ้าคุณยายบัวคุณยายทองคุณ โอ้ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย นี่นะคะ ภาพบรรยากาศน้องช้างของเราไปเรียนนะคะ วันนี้ก็มีด้วยกันหลายๆเชือกเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในซอย โรงเรียนแล้วนะคะตอนนี้น้องช้างของเราก็เดินมาเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ นำด้วยเอื้องหลวงของเรานะคะ นี่นะคะ เข้ามา ก็จะถึงโรงเรียนแล้ว น้องช้างของเราก็จะเดินเข้าไปในโรงเรียนกันนะคะ เอื้องจ๋าจะถึงโรงเรียนแล้วไปแล้ว นี่นะคะนักเรียนของเรา ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นแยก ค่ะสร้อยเพชรจะถึงโรงเรียนแล้ว นี่นะคะแต่ละเชือกก็เดินไกลนะคะ ก็จะถึงโรงเรียนแล้วก็จะไปกินน้ำกันเนาะ จะไปเล่นน้ำกันก่อนหรือเปล่า ก็มาดูกันเลย หนทางก็ค่อนข้างชันนะคะดินแดงนะคะ
เมื่อน้ำลด ต่อมันเริ่ม ไอ้วะ บ้านโค้งใหม่
นักเรียนของเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะตอนนี้ ก็วันนี้ก็มากันหลายเชือกนะคะ นี่ที่มากันแล้วก็มีเยอะเลยนะคะตอนนี้ เรื่องหลวงของเราสร้อยเพชรของเรา นี่นะคะ นี่นะคะแต่ละเชือกก็แยกย้ายกันนะคะตอนนี้ นี่นะคะ มาถึงโรงเรียนแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็จะ ลมเย็นๆนะคะ นี่คุณยายบัวทอง ยายบัวทองแล้วก็วันวิสาคุณยายทองคูณนะคะ นี่นะคะก็จะมาดูโรงเรียน เราก็น่าจะมีช้างเยอะอยู่ค่ะวันนี้นักเรียนก็คงไม่ขาดเรียนกันนะ ค่ะ แมบค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วสวัสดีค่ะคุณแม่หน่อย ค่ะหน่อยแล้ว โอ้ดีใจนะคะ โอ้ดีใจค่ะดีใจได้เห็นเพื่อน เพื่อนเยอะนะคะตอนนี้ ที่พักน้องก็เริ่มพังแล้วนะคะ เนื่องจากลมแรงค่ะ นี่นะคะไว้หลบแดดหลบฝนนะคะก็จะ มีที่หลบแดดหลบฝน <laughs> ค่ะ แล้วคุณยายมาอีก คุณยายยังมาไม่ถึงรอก่อน โอ้ร้อนมากเลยพ่อใหม่ เร็วคุณยาย ไฟเพชรรอแล้วเร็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 ว เร็ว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  ลองหาแล้ว <laughs> คุณยายเดินมาหลังนะคะกำลังมาถึงนะคะ เดินตามหลังมานี่นะคะดีใจ โอ้โหดีใจกันใหญ่เลยค่ะ เหมือนไม่เคยเจอกันนานนะคะทั้งๆที่ก็เจอกันทุกวันนะคะเนี่ยดูค่ะ ดูนะคะดีใจ ดูนะคะกอดกันใหญ่เลยค่ะ โอ้คิดถึงอะไรกันขนาดนั้นเนาะ เห็นหน้ากันทุกวันค่ะก็ยังคิดถึงนะคะ นี่นะคะดูค่ะโอ้โห มีเกลียวกราวด้วย มีทักทายพูดคุย จุ๊บจุ๊บกัน โอ้ยกอดนะคะกอดกอดคิดถึง โอ้โหคิดถึงคุณยายทองคูณคุณยายทองคูณก็ดีใจนะคะดูดูค่ะดูค่ะ โอ้โห เห็นหน้ากันทุกวันยังขนาดนี้เลยค่ะ แล้วถ้าไม่เจอกันจะขนาดไหนเนี่ย เออ จะดีใจอะไรขนาดนั้น นะ เห็นหน้ากันทุกวัน เห็นหน้ากันทุกวันยังดีใจเลยเนาะคุณยายเนาะ เออ โอ้กอดนะคะกอดกอด ถึงกันนะคะ ดูค่ะดู คิดถึงกัน คิดถึงกัน เออ อืม หืม นี่นะคะนักเรียนของเราวันนี้นะคะมีสร้อยเพชร แล้วก็ทองคูณนะคะ แล้วก็มีเอื้องหลวง นี่นักเรียนเอื้องหลวงของเรานะคะหลวงจ๋าสวัสดีนะคะลูก สวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีหน่อยสวัสดีคุณแม่หน่อยเช้าวันพฤหัสวันนี้วันเปิดเรียนวันที่สองค่ะนี่นะคะเอื้องหลวงของเราน่ารักค่ะ สวัสดีเสียงหน่อย โอ้น่ารักค่ะ ฮะ ค่ะวันนี้เราจะไปดูนักเรียนกันนะคะว่าตอนนี้นักเรียนมีกี่เชือกนะคะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะเรื่องหลวง น้องโต้ถึงบอก แล้วก็มีนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะให้ทายดูค่ะว่าจะมีนักเรียนกี่เชือกนะคะวันนี้ นี่นะคะ ก็มาดูกันค่ะ นี่นะคะต่อไปก็ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกัน ว่าวันนี้นักเรียนไม่มากี่เชือกนะ นี่อีกหนึ่งเชือกนะคะฮะ นี่นะคะ มีนักเรียนเพิ่มหรือเปล่าคะวันนี้มาดูกันนี่นะคะนักเรียนวันนี้นะคะ นี่ แล้วก็นี่ให้ดูนะคะคร่าวๆว่า วันนี้จะมีนักเรียนมากี่เชือกนะคะนี่ โอ้สวัสดีค่ะคุณตา <laughs> คุณตาก็มา ค่ะนู่นนะคะมีอยู่ในป่าด้วย <laughs> เอ่อ นี่ด้วยนะคะ นักเรียนของเราวันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่เชือกนะคะสองแล้วนะคะ ก็นู่น นี่นะคะมีนักเรียนมาเพิ่มอีกแล้วนะคะสามเชือกนะคะ วันนี้จะมีนักเรียนมากี่เชือกนะคะมีพายดอยไพลินแล้วก็คุณยายกระแตนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้มีสามเชือกนะคะกำลังมาถึงนะคะ นี่นะคะให้ไปทายดูกันค่ะว่าจะมีนักเรียนทั้งหมดกี่เชือกนะคะวันนี้ ค่ะ แล้วก็มาติดตามกันนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องพังสร้อยเพชรนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกด subscribe กดติดตามให้ ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ